ไปต่อที่เรื่องราวของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งกันบ้างนะคะเมลาเนียทรัมป์ซึ่งหลังจากถูกจับตามองค่ะว่าจะเข้ามาทำหน้าที่หรือเปล่า ล่าสุดเธอได้แต่งตั้งอินทีเรียดีไซน์นะคะที่มีเชื้อสายลาว ชื่อว่าธรรมนะคะขันธนาลีคำเพื่อเข้ามาตกแต่งภายในทำเนียบขาวค่ะ นางเมลาเนียทรัมป์สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐได้ว่าจ้างอินทีเรียชาวอเมริกันเชื้อสายลาวค่ะทำขันธนาลีคำนะคะหรือว่าผู้หญิงในภาพนี้แหละค่ะให้ทำหน้าที่ตกแต่งพื้นที่พักอาศัยภายในทำเนียบขาวและนับเป็นบุคลากรคนที่สองที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจากเธอต่อจากลินเซ่เรโนสนะคะที่เพิ่งได้รับตำแหน่งหัวหน้าคณะทำงานประจำอีสต์วิงหรืออาคารสำนักงานของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาสเตฟานีวินสตันวอลคอฟนะคะรักษาการที่ปรึกษาอาวุโสของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งบอกว่าเมลาเนียมีความตระหนักรู้ถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของทำเนียบขาวค่ะและการที่ทำมีความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบดั้งเดิมการตกแต่งจึงมุ่งไปที่การบูรณะแบบไร้รอยต่อระหว่างความประณีตงดงามกับความสะดวกสบายที่คาดว่าประธานาธิบดีสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งและบารอนลูกชายคนเล็กวัยสิบขวบจะเข้ามาอยู่พร้อมหน้ากันค่ะทำนะคะเริ่มอาชีพด้วยการทำงานกับ Ralph Lauren Home ก่อนจะมีบริษัทของตัวเองที่นิวยอร์กค่ะส่วนเว็บไซต์ของเธอก็เปิดให้เข้าไปได้เฉพาะลูกค้าผ่านทาง private login เท่านั้นนะคะและตามธรรมเนียมครอบครัวของประธานาธิบดีชุดใหม่จะได้รับงบประมาณจากรัฐบาลกลาง หนึ่งแสน ดอลลาร์เพื่อนำไปใช้ตกแต่งพื้นที่พักอาศัยและห้องทำงานรูปไข่แต่ครอบครัวของโอบามาค่ะใช้เงินส่วนตัวในการปรับปรุงส่วนพักอาศัยและนางมิเชลก็ได้ใช้บริการของไมเคิลเอส สมิธ อินทีเรียดีไซเนอร์ในลอสแองเจลิสมาช่วยตกแต่งให้ค่ะ